วิธีเข้าเซิร์ฟ Minecraft ทั้งคอมและมือถือในเซิร์ฟเวอร์ของพี่เข้ายังไงวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนก็คืออย่างแรกเลยเรากดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์พี่ก่อนเลยอย่างแรกปุ๊บกดเข้าไปเราจะเจอลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์อย่างนี้เรากดเข้าไปเลยสำหรับใครที่ไปเจอลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทพี่มาเดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ให้นะครับผมอ่ะกดเข้าไปเลยปุ๊บพอเรากดเข้าไปแล้วให้เราไปที่ช่องชุมชนของขุนช้างตรงนี้เห็นไหมอันที่ 2 กดเข้าไปเลยอ่ะแล้วเราก็กดตอบรับการเชิญชวนปุ๊บแล้วเราก็จะเด้งไปที่ Discord หลังจากที่เราเข้า Discord มาแล้วเราก็ไปที่ห้องยืนยันตัวตนเราก็กดคลิกติ๊กถูกพอกดคลิกติ๊กถูกเสร็จปุ๊บเราลองเลื่อนหาดูมันจะมีห้องคำว่า IP server อ่ะเราไปที่ IP server เสร็จปุ๊บเราก็ copy IP server มาเลยเห็นไหมที่มันจะเป็นตัวเลขหรือตัวหนังสือในอนาคตพี่ก็ไม่ชัวร์พี่จะอัปเดตเป็นยังไงเราต้องมาติดตามในห้องนี้โอเคปะตามนั้นพอเรา copy IP เสร็จปุ๊บเราเข้าเกมมาเลย ปึ๊บอ่ะกดไปที่เซิร์ฟเวอร์กดไป add server ใส่ชื่อ server name ใส่เป็นอะไรก็ได้ IP serve ใส่ที่เราไปก๊อปมาใน Discord แล้วก็เรากด add server ไปเลยอ่ะหลังจากเรากด add server เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเลื่อนลงมาเราฝั่งซ้ายเราก็จะเจอชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เรา add ไว้เลยก็คือพี่ช้างสุดเฟี้ยวกับเจียวเรืองแสงนะครับผมแล้วก็กด play ไปเลยครับน้องอ่ะหลังจากเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วทำไมเราเดินไม่ได้เราติดอะไรเราทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องทำยังไงอ่ะเรากดไปที่ข้อความนะปุ๊บพิมพ์แชทก็คือมันจะขึ้นมาเห็นปะอ่านดู system ระบบก็เตือนบอกว่ากรุณาลงทะเบียนในเซิร์ฟเวอร์โดยพิมพ์คำสั่งทับ reg เว้นวรรครหัสผ่านเว้นวรรคยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้งทำยังไงเดี๋ยวพี่ทำตัวอย่างให้ดูโอเคปะทับอ่ะ reg เว้นวรรค1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 6อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมรหัสที่พี่สร้างตอนนี้คือทุกคนจะเอาเป็นรหัสอะไรก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลยที่ทุกคนจำได้นะอ่ะปึ๊บเรียบร้อยพอเราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บมันก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ระบบสำเร็จพอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราออกเกมอีกหนึ่งรอบแล้วกันออกเกมหนึ่งรอบเพื่ออะไรเพื่อให้เราจำได้ว่าเข้าเซิร์ฟครั้งถัดไปจะต้องทำยังไงบ้างอ่ะกด play ไปเลยอ่ะเรียบร้อยปุ๊บเห็นปะมันก็จะมีกรุณาเข้าสู่ระบบโดยพิมพ์ทับ L อ่ะทับ L เว้นวรรครหัสผ่านที่เราลงทะเบียนไปเมื่อกี้ตามนี้ปุ๊บพอเราเข้ามาแล้วเราทำยังไงได้บ้างมีอะไรบ้างเราต้องทำยังไงเข้าไปเล่นในเซิร์ฟยังไงอ่ะใช้เข็มทิศก็ได้นะกดเข้าไปกดใช้ไปแล้วมันจะมีนี่เห็นว่า Creative เวอร์ชัน1.21.1 นะแล้วก็มีผู้เล่นออนไลน์อะไรนี้กดเข้าไปเลย หรือใครแบบหมั่นไส้แบบว่าเข้ามาปุ๊บเอ๊ะเห็นหน้าพี่ช้างยืนด้านหน้าแล้วแบบหมั่นไส้วิ่งไปเลยน้องวิ่งไปปุ๊บแล้วก็กดตีไปเลยปั๊บมันก็จะเข้ามายัง spawn พอเราเข้ามาใน spawn ปุ๊บเราจะไม่มียศนะยังไม่มีติ๊กถูกก็คือสำหรับใครไม่มีนะให้พิมพ์ทับว่าขอยศหน่อยครับแล้วก็จะมีแอดมินหรือว่าพี่จะเข้ามาให้แต่ถ้าไม่มีใครตอบในเซิร์ฟเราไปพิมพ์ใน Discord แล้วก็แท็กพี่มา หลังจากที่เราได้ยศติ๊กถูกมาแล้วใช่ปะให้เราวิ่งมาตรงนี้ก็คือมันจะเป็นรวมคำสั่งที่ใช้อ่านได้ที่ป้ายด้านหน้าเลยครับมันจะมีคำสั่งนี้เลยเปลี่ยนเป็น game mode สร้างสรรค์ก็คือทับ GMC นะครับเห็นป่ะเราก็สามารถเสกของได้แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมคำสั่งอื่นก็มาดูตรงนี้เพิ่มเติมได้นะ ส่วนใน Java หรือในคอมเข้าเซิร์ฟยังไงก็เข้าคล้ายๆกับ Bedrock เลยก็กดไปที่ Multiplayer กด Add Server ด้านบนก็เปลี่ยนเป็นขุนช้างก็ได้แล้วก็ IP อันนี้ก็เปิดเป็น Enable ไปนะครับผมก็กด done แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟไปเลย พอกดเข้ามาปุ๊บนี่มันก็จะมีลงทะเบียนล็อกรหัสอะไรเหมือนกับในมือถือเลยประมาณนั้น